ท่านครับวันนี้ก็ เป็นจุดที่2ที่มา เยี่ยมเยียนพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับก็ดีใจมากเพราะว่า ตอนช่วงเลือกตั้งไม่ได้มาแต่ว่า วันนี้มีโอกาสก็ต้องมาแล้วก็จะพยายามมาเจอพี่น้องให้ได้เยอะสุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เยอะเหลือเกินนะครับเมืองอุตรดิตถ์นี่ก็เป็นที่ ขนานนามว่าเป็นเมืองงามสามวัฒนธรรมนะครับมีต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทางด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องอาหารเรื่องวัฒนธรรมเรื่องกีฬาเรื่องผลไม้เรื่องอาหารการกินเนี่ยเยอะไปหมดนะครับ เป็นจังหวัดที่ยัง มีศักยภาพสูงที่ต้องถูกดึงเข้ามา ต้องพูดตรงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยขาดการเอาใจใส่จากรัฐบาล นะครับดูได้ง่ายๆเลยเมื่อกี้เนี่ยฟัง จากที่มีการ ดูวิดีทัศน์เนี่ยบอกว่าจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นอันดับที่60ของประเทศ นะครับเรามี77จังหวัด60นี่เกือบจะเรียกว่าเกือบล่างสุดแล้วเนี่ยแต่เป็นจังหวัดที่มาดูแล้วจริงๆเนี่ยมี เรื่องที่น่าสนใจเรื่องที่น่าท่องเที่ยวอีกเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ตอนทานอาหารกลางวันกับทางหอการค้าจังหวัด ทางท่านเองก็ได้ยกประเด็นขึ้นมาว่าที่อุตรดิตถ์นี่ไม่มี ที่ทำการของการท่องเที่ยวเลย ถ้าไม่มีการที่ทำงานของการท่องเที่ยวททท.นี่เราจะดึงศักยภาพออกมาได้อย่างไร ผมก็เลยยกหูหาผู้ว่าการท่องเที่ยวแล้วก็ท่านตกลงว่าจะมาตั้งสำนักงานที่นี่ นะครับเพื่อสนับสนุนโปรโมทการท่องเที่ยวที่นี่นะครับ จำนวนห้องพักเองมีอยู่แค่ 3,000 กว่าห้อง นะครับไม่มีเหตุผลเลยที่ ห้องพักเหล่านี้ จะไม่เต็มทั้งปี เพราะดูจากวัฒนธรรมดูจากกิจกรรมต่างๆที่มีเราอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำให้เติมเต็มทั้งปีได้ทำให้ทุกๆเดือน เป็นเดือน high season ทำให้มีการเข้าพักของนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างมโหฬาร นักท่องเที่ยวปีนึงเข้ามา 700,000 คนเนี่ย ผมถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่า ช่วงที่ peak ๆจริงๆเนี่ยประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปีละ42 ล้านคน 700,000 คนที่เป็นแค่ไม่ถึง 2% นะครับถือว่าต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปก็จะประชุมกับทางททท.ว่าต้องให้ KPI ไปว่า จากนี้อีก2ปีเนี่ยต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามา 1.5 ล้านคนหรืออีกเท่าหนึ่งครับ แต่การที่เราจะทำตรงนั้นได้เนี่ยผมว่าสำนักงานททท.ก็ต้องมีส่วนผลักดัน นะครับแล้วก็ หน่วยงาน ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งกับผมเป็นประธานแล้วก็คุณแพทองธารท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานเนี่ยเราต้องพยายามช่วยกันผลักดัน ดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาให้หมดนะครับตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเช่นมวยไทยเนี่ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะที่นี่ว่า มีมวยไทยท่าเสา นะครับมวยไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกระจายไปทั่วโลกที่อังกฤษอย่างเดียวท่านทราบไหมว่ามีค่ายมวยไทยกี่ค่าย 6,000 ค่ายนะครับ 6,000 ค่าย เพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญที่สุด เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีคำว่าไทยอยู่ ถ้าไม่นับผัดไทยแล้วเนี่ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวเดียวที่มีคำว่าไทยอยู่ แล้วก็มีการกระจายไปสู่ทั่วโลกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายท่านเนี่ยอยากจะมาที่นี่นะครับ ผลไม้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทั้งลังสาด ทั้งมะไฟ เมื่อกี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งได้เห็นและได้ดูรูปว่ามีมะฟ้าด้วย ท่านสสเองยังไม่รู้เลยมะฟ้าคืออะไร ยังไม่เคยเห็นเลย ต่อไหมท่านสสลองชิมดูหน่อยนะครับ ลูกสีแดงๆเล็กๆนะครับ ดูแล้วก็น่ารับประทาน นะครับไม่ต้องพูดถึงพืชเศรษฐกิจ พืชเศรษฐกิจเลยนะครับ คือทุเรียน นะครับ หลงกับหลินลับแลเนี่ยผมชอบมากเลยไม่เคย ปีหนึ่งไม่เคยได้กินเกินหนึ่งลูกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการสนับสนุนให้เปิดให้ปลูกมากยิ่งขึ้น นะครับ เมื่อกี้ไปมา จุดที่แล้วก็มีการพูดคุยถึงยกระดับด่านศุลกากร นะครับ ที่จะไปส่งสินค้าไปที่ประเทศจีนได้ผ่านลาวไปได้ ซึ่งมีแต่ด่านแล้วแต่ยังไม่มีศุลกากร ถ้าเกิดเรามีศุลกากรก็จะทำให้เรื่องของการค้าขายของพี่น้องประชาชนดีขึ้น ยกระดับของผลไม้ต่างๆ ที่สามารถส่งไปขายที่ประเทศจีนได้ นะครับ ทุเรียนเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพืชเศรษฐกิจ แต่ว่าในบทบัญญัติเนี่ยยังไม่เป็นพืชเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็เรียนท่าน ปลัดกระทรวงไปว่ายังไงก็ต้องบรรจุให้เป็นพืชเศรษฐกิจให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นพืชเศรษฐกิจได้ก็ถือว่าเป็นการปลูกป่าได้นะครับ นับเข้าไปเป็นการปลูกป่า ซึ่งก็จะมีผลต่อที่ดินทำกินเหมือนกันนะครับ ที่จะมีการแจกโฉนดนะครับให้พี่น้องทุกคนมีสิทธิทำกินได้อย่าง ภาคภูมิใจ นำไปสามารถไปกู้เงินได้ ไม่ต้องไปพึ่งเงินนอกระบบ ไม่ต้องไปพึ่งเป็นหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน เมื่อต้นอาทิตย์ทางรัฐบาลเราก็มีการประกาศแล้วว่าเราจะทำให้หนี้สินนอกระบบ หมดไปนะครับ เมื่อกี้พูดถึงทุเรียนเนี่ยก็ยัง แคลงใจอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะทำได้เยอะกว่านี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้ เป็นพืชเศรษฐกิจปีหนึ่ง200,000 กว่าล้านส่งออกไปขายต่างประเทศ นะครับ ประเทศหลักเลยที่เราส่งไปขายก็คือประเทศจีน ท่านทราบไหมครับว่าคนไทยเนี่ยกินทุเรียนเฉลี่ยคนละกี่กิโลต่อปี 5 กิโลครับ ท่านทราบไหมครับ คนจีนกินเฉลี่ยปีละกี่กิโล 0.7 กิโลครับ ไม่ถึง 1 กิโลต่อปี บ่งบอกถึงอะไรครับ บ่งบอกถึงศักยภาพของทุเรียน ว่าถ้าเกิดคนจีนเนี่ยกินทุเรียนเท่าคนไทยเนี่ย ต้องเพิ่มอีก 7 เท่านะครับ 250,000 ล้านเนี่ยเพิ่มอีก 7 เท่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 1.5 ล้านล้านนะครับ 1.5 ล้านล้านนี่มโหฬารนะครับ เป็นจำนวนเงินที่มากเลยนะครับ ศักยภาพของจังหวัดอุตรดิตถ์สามารถปลูกทุเรียนได้ ถ้าเรามีระบบขนส่งที่ดีผ่านไปยังประเทศจีนได้ มีด่านศุลกากรได้นะครับ มีการสนับสนุนการท่องเที่ยวได้ ผมเชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงมากนะครับ เรื่องที่ดินทำกินเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนิดหนึ่งนะครับก็ต้องพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าผ้าที่ท่านทอมาสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีสถานที่ที่เป็น โชว์รูม ให้กับนักท่องเที่ยวหรือ ห้างร้านต่างประเทศที่จะมาสั่งไปเนี่ยมันก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เพราะนั้นรัฐบาลเราได้จัดการเข้าใจว่าจะเป็นสถานีรถไฟบางซื่อที่จะจัดทำให้เป็น Department Store ของ OTOP เป็นสถานที่ที่พวกท่านสามารถมาโชว์สินค้าได้ ทำให้ หวังว่ามียอดขายต่อไปได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นแผนงานที่รัฐบาลเราพยายามที่จะส่งเสริมให้ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ทุกคนมี ชีวิตความเป็นอยู่มีรายได้ที่สูงขึ้น นะครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเห็นศักยภาพของจังหวัดนี้ ท่านอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ รัฐบาลนี้จะไม่ทอดทิ้งท่านครับเราจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกท่านดีขึ้นขอบคุณครับ
ที่อำเภอลับแลนะครับในพื้นที่อำเภอลับแลนะครับที่นี่นะครับซึ่งถือเป็น จุดต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นจุดรอรับของพี่น้องชาวอุตรดิตถ์เขตเลือกตั้งที่3ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอพิชัยอำเภอดอนและก็อำเภอลับแลครับ
อันนี้เป็นทุเรียน ของลับแลทำเป็นไอศกรีมใส่เนื้อทุเรียนครับ นี่เป็นน้ำลังสาดปั่น อร่อยมากครับ ชิมเปรี้ยวนิดนึงครับ อร่อย รสชาติ ปกติผลจะเก็บไว้ได้แค่3 วันจะดำนะครับ ต้องเก็บเนื้อแล้วก็มาทำพันธุ์ไม่ได้ตลอดปี
ที่พริกที่ทานเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่นี่เลยจะเผ็ดครับ เชิญชวนอาหารที่
ที่เรียบร้อยแล้วทานแล้วครับเมื่อกี้ครับขอบคุณครับอร่อยฮะ
นี่เจ้าดังของอำเภอกลอย
ขายดีไหมครับ
ขายดี
ลองพับโชว์ทั้งสองด้านนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเปิดให้บูธนี้หน่อยนะครับ ตัดระดับโจ้ดิโจ โค้ดอัพไม่ได้แล้วพอ
ต้นระยะเวลาก็ ครับ ดีครับ ครับ คนออก
สำรวจมาแล้วที่พร้อมจะขับเคลื่อนในปีนี้ได้เลย การจะมองแล้วก็จัดงานให้ได้รอบ
เลย ครับครับ
อิตาลีค่ะ อาจารย์ชาวอิตาลี
ได้สวัสดีครับ
เป็นนักออกแบบ
Yeah, I'm from Italy. I
Where about
Rome.
Rome?
Yeah, I'm from Rome. And I am a designer and collaborate with Rajabhat University. We help the artisans from one tribe to develop products for the international market, like for example this chair inspired by the moon, also the meaning, yeah, and to show how strong and high quality is the fabric from
You also from Rome as well? Oh, okay.
Yeah, that is like a new tool that the artisans have to we designed to help the artisans to learn new generation, to teach new generation how to prepare and different very, very exciting compared to the original one. It can help a lot and it can be opportunity to create also workshop around the
ดีครับ
ก็มาจุดนี้ค่ะนายกค่ะ จุดนี้จะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มที่จะเชื่อมซอฟต์พาวเวอร์ทุกอย่างให้อยู่ในดิจิทัล เรียกว่าไอ
พี่น้องครับเราขอเสียงปรบมือดังๆขอบพระคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับ